จากกรณีที่วงไทเทเนียมค่ะปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้รับฟังกันไปเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะ หลังเพลงดังกล่าวเนี่ยมีเนื้อหาคล้ายกับการเหยียดเด็กรุ่นใหม่ แล้วก็มีคำหยาบในเนื้อเพลงค่ะ จนทำให้แฮชแท็กนั้นติดเทรนด์ชั่วข้ามคืนไปเลยกับแฮชแท็กพ่อมึงนั่นเองนะคะ ล่าสุดค่ะสื่อชื่อดังช่องหนึ่งก็เลยติดต่อไปยังค่ายเพลงต้นสังกัดของวงไทเทเนียมก่อนเผยถึงดราม่าดังกล่าวนะคะว่าทราบถึงกระแสที่ถูกพูดถึงแล้ว เพราะว่าด้วยเนื้อหาของเพลงเนี่ยก็คาดเดาไว้ว่าอาจจะต้องเจอกับกระแสแบบนี้ แล้วก็ขอน้อมรับคำวิจารณ์ค่ะ ทางค่ายได้เผยต่อนะคะว่าจริงๆเนื้อเพลงเนี่ยต้องการจะสื่อความเป็นฮิปฮอปรุ่นใหญ่ที่กลับมาเหมือนเป็นการขิงกันนะคะหรือว่าเป็นการเคลมบัลลังก์เป็นการข่มกัน ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เป็นการด่าใคร หรือว่าจงใจพูดถึงอ้างอิงไปถึงใครสื่อถึงแค่ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นผู้เริ่มผู้นำเทรนด์ฮิปฮอปเข้ามาในประเทศไทยแค่นั้นเองค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ